สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า ซื้อตำตีนไก่มาสู่นางน้อยกินพี่น้อง ช่วงบ่ายๆเนาะ พอดีว่าไปห้านเสริมสวยนะพี่น้องว่าสิไปเฮ็ดสีผม คิวเต็ม ไปเฮ็ดอีกแล้ว คิวเต็มก็เลยแวะซื้อตำตีนไก่มาสู่ นางน้อยกินซะหน่อย กับ มันทอด อืม
อื้อหือ
ลุยเลย ก็ได้เป๊ปซี่มา
นั่นแหละตัวตัวตัวอ้วนแล้วนะ
<laughs> คนละจอก
กินมันแล้วมากินเป๊ปซี่ใส่น้ำอ้อ
กินไปก่อน
ทั้งหน้าท้องและความมันมันก็จะมาพร้อมกัน
มื้ออื่นยังลด
<laughs> ไม่ลดจากมือ <laughs> มื้ออื่นตลอดเอาไม่ได้ลดจากมือ
มีแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
ยาจะเหรอ
เป๊ปซี่ นี่แล้วมันสะใจ ตำตีนไก่ หกละหกสิบบาท สามสิบพัน
ห้ามแสดง
อ่าเริ่มไปเลย หนาเป็นหมานเพื่อ
อืม
แต่บอกเป็นยังไง
คักเนาะ
กินไส้คือกันเนาะ
อืม
พอดีแล้วสามารถเจาะบริสลับล่างบริสลับอัน ที่ นางน้อยก็กินไส้เขาก็กินไส้ แต่เขียนหนังสือไปเขียนเบิ่งครัวได้
อืม ใช่เบิด
อืม เออเขียนเขียนไส้บ่เป็นได้ แบบไส้เบิด เบิดทองนะ
อืม
ทั้งไส้ทั้งครัวแต่ว่าใส่คนละอย่าง แต่เวลาผักหรือว่าซอยซีนยังจะใส่เบิ่งครัวได้
อืม
แต่เวลากินนะแม่ คีบยัง ใส่เบิ่งนี่ ออกจากเค็มๆเนาะ
ก็เลือดอันเค็ม
อืม อืมของตำไปจีจานขวดนะ อืมเดี๋ยวออกเค็มๆนะพี่น้อง
เค็มๆมันหวาน บ่สุก ผักปลาแดกนี่นัวค่ะเนาะ ปลาแดกเขาเจ้าค่ะ
อืม
ปลาแดกต้ม
ก็น่าขึ้นไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง เฮ็ดช่วงบ่าย เมื่อวานนี้มาค่ำ เขาห้อง ติ้งนองเขามา ดีใจเบิด หึเงินมาใช้เขา โอนเงินให้เมียอันแล้วเพิ่นจังว่า ไปซื้อกินเองอะไรนะ
อืม
ดีใจพี่น้อง ผัวไปเฮ็ดงาน ได้เงินแล้วโอนให้เมียโลด เอาหน้าจอให้เบิ่งเรียบร้อยเลยเด้อมันเอียงเรียบร้อยบ่ ปิดหน้าจอให้เบิ่ง เอาแล้วเบิ่งดูหาเพิ่น ดีใจยิ้มแฉ่งแล้วเพิ่นเป็นเมียกันเนาะพี่น้อง หอมแก้มซะสองบาทจ้ะอ้าวขอบคุณจ้า <laughs> มื้อแลงเพิ่นบอกว่า เฮ็ดกับข้าวถ่าเด้อเพิ่นว่ามาให้ได้กินข้าวโลดเด้อเพิ่นสั่งไว้ โอเคโอเคบ่ หมู่บ้านเพิ่นหิวข้าวแห้งจะให้แหน่หน่อยหนึ่ง
อืมเจ็บ แล้วมักทะเลาะกับถงตีนเนี่ย
อืม
ครบมือกับบ่ครบแต่ว่าเลยจ้ะ
เว้นบ่ได้วนไหน
ป้อนมือให้นะบ่ครบเอ๊ะ
อืม
มันจะหัวโปรตีนกับถงตีนเนี่ยมันมักฮะ เกือบกับบ่กัดอืม
อืมอืมอืม
กัดเกือบแล้วเฮาหายแล้วตีไป ยา
มีแฮงพี่น้อง <laughs> ความอ้วนไว้ที่หลังเนาะ ลดความอ้วนให้ได้ว่าซั่น ได้แนวใด
บางได้ใจขนาดนั้น
อืม
เอามาจุ่มแล้วยกขึ้นได้เลยนะ
เอาเห็ดบางไหนดีเนาะมันเนาะ มันทอด
ยำง่าย
อืมข้าวโพดเกลือ
อืม
รสดีแบบ
อืม
อืม กินมังเงาะเสียดายตีนไก่ อืม
อันมินิมาร์ททางไปโรงเรียนนางลุงนี่บ่
อืม
อืมหาเอ้ยนะฮะ
อืม
ลูกเราบ่ตำ
ครับ แม่แม่ตำ
อืม ลูกเราตำแซ่บ
แม่เรียกมือเค็มอ่ะ
อืม
มือนักอ่ะ
อืมอยาก อยากนัวแก่บ่
อืม ตำคู่มือบ่อืมกะปริมาณเนาะ
อืมมีแต่ลูกแหละ แล้วหันดนๆแล้วอยู่หาเท่านึง คือแตะเก้าเออแล้วตำแซ่บอยู่ แต่ช่วงนี้มีแต่ลูกแล้ว
มันเพิ่งมาตำเราแบบแซ่บอ่ะ
ลูกเราลูกเราใหญ่เหรอ
ลูกสาวแล้วมีแต่ผมงาม
อืม แต่ช่วงเฮาอันอยู่เฮือนครับ ลูกเรายังยังจืออยู่
อืม
ผู้อัน ผู้ตำขายตำนี่นะ
เราสู่หยัง
ลืมไง แล้วเขาก็ลืมชื่อแล้ว แต่เก่าก็โทรสั่งตลอดอะ แต่ลูกผู้ใหญ่แล้วยังเรียนหนังสืออยู่ หูโตอึกเทื่อนึงก็แม่นเจ้าของเฒ่าแล้ว <laughs> เนี่ยเป็นนั้นน้อยเขาใหญ่ไวบ่
ไปแล้วเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยจ้าเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพากันกินยัง